ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำแกงเขียวหวานไก่นะครับ ซึ่งแกงเขียวหวานไก่เนี่ยมันก็ทำก็ไม่ยากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีพวกน้ำพริกสำเร็จรูปต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ แต่มันก็มีเทคนิคนะฮะนิดหน่อยนะครับ ที่ว่าทำยังไงจะให้แกงเขียวหวานเนี่ยมันหอมเครื่องแกง พอเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันหอมเครื่องแกง นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเทคนิคมันมียังไง แล้วก็เรามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ไก่นะครับ แน่นอนเราทำแกงเขียวหวานไก่วัตถุดิบหลักๆ ก็ต้องมีไก่นะครับ อันนี้เลือดไก่ เวลาไปช้าๆ แล้วก็อันนี้ พริกแกงนะครับพริกแกงนี่เราซื้อมาจากในตลาดนะครับ แต่การที่ซื้อพริกแกงจากในตลาดมาเนี่ยไม่ใช่ว่าพริกแกงในตลาดทำแล้วจะไม่อร่อยนะครับ มันก็มีเทคนิคอีกเหมือนกันนะครับ ที่จะทำและให้น้ำแกงเนี่ยออกมาหอมนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพริกชี้ฟ้านะครับสำหรับพริกชี้ฟ้าเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องความสวยงามนะครับ เวลาเราทำ แกงเขียวหวานเสร็จใส่พวกนี้ลงไปสีสันมันก็จะสวยงาม แต่จริง ๆ แล้วพริกชี้ฟ้าเนี่ยนะครับเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากนะครับ มีทั้งเบต้าแคโรทีนนะครับ แล้วก็มีสารลูทีน มีเซลลูโลสนะครับ พวกกากใยนะครับ แล้วก็จะช่วยลด การคัดจมูกนะฮะ แก้อาเจียนช่วยขับเสมหะด้วย ช่วยกระตุ้นการทำงานนะครับของกระเพาะอาหารด้วยนะครับ แล้วต่อมาก็คือใบโหระพานะครับ ใบโหระพาเนี่ยหนึ่งสรรพคุณของเขาเลยเวลาใส่แกงเขียวหวานเนี่ยมันจะหอมนะครับ แล้วก็ทำให้สีสันของแกงสวยด้วย แต่สรรพคุณของใบโหระพาเนี่ยก็มีเยอะมากเหมือนกันนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ลดการอักเสบนะครับ และติดเชื้อนะฮะ แล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ แล้วก็ดีต่อตับแล้วก็หัวใจด้วยนะครับ อันต่อไปก็คือมะเขือพวง <coughs> นะครับมะเขือพวงกับมะเขือเปราะนะครับมะเขือพวงกับมะเขือเปราะนะครับสองอันเนี่ยนะครับก็มีสรรพคุณคล้ายๆกันนะครับมะเขือพวงกับมะเขือเปราะเนี่ยก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับพวกสารต้านมะเร็งนะครับ แล้วก็ป้องกันเซลล์เสื่อมช่วยชะลอวัยนะครับ แล้วก็มีกากใยอาหารเยอะนะฮะช่วยขับอาหารนะครับ ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดนะครับ แล้วก็มีสารต้านไวรัสเริมนะครับมีสารต้านไวรัสเริมด้วยนะครับสำหรับตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกระชายนะครับ กระชายนะครับกระชายเนี่ยก็มีสรรพคุณทางด้านบำรุงหัวใจนะครับ <coughs> บำรุงกระดูกนะฮะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ แล้วอีกกลับมานี่อีกนิดนึงนะครับ กลับมานี่อีกนิดนึงก็จะมี ตะไคร้ นะครับตะไคร้กับข่า <coughs> นะครับสำหรับตะไคร้กับข่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะซอยตะไคร้ซอยข่าแล้วเอาไปตำเพิ่มมาใส่เพิ่มตัวนี้นะครับ เอามาใส่เพิ่มในพริกแกง เพราะว่า พริกแกงนี้เราเป็นพริกแกงซื้อ เราก็ต้องใส่ อันนี้อีกนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มความหอมนะครับตะไคร้กับข่านี่ก็จะช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับลดอาการปวดท้องนะครับช่วยขับสารพิษขับปัสสาวะเจริญอาหารนะครับแล้วก็บรรเทาปวดนะครับแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำแกงเขียวหวานก็จะมีอีก2อย่างก็คือกะทินะครับจะมีหัวกะทิกับหางกะทินะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราทำยังไงนะครับผมจะขอกลับมาที่นี่ก่อนเดี๋ยวเราจะหั่น ข่ากับตะไคร้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะเอาข่ากับตะไคร้เนี่ยไปตำ นะครับเพื่อที่ เพิ่มความหอมไปนิดนึงเพราะน้ำพริกเนี่ยเราเป็นน้ำพริกที่ซื้อมานะครับแต่เราก็ใส่แค่พอประมาณไม่ต้องเยอะมากนะครับ นะครับใส่ตะไคร้ ครับอันนี้ใส่ส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราตำอีกส่วนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาตำตะไคร้กัน อันนี้จะมีข่ากับตะไคร้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นส่วนผสม อย่างหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดพร้อมกับน้ำพริกแกงเขียวหวานที่เราซื้อมานะครับตัวนี้มันก็จะช่วยให้เพิ่มความหอมขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับถ้าเราผัดไปมันจะทำให้น้ำแกงหอมมากนะครับ เดี๋ยวเราใส่กะทิลงไปฮะเดี๋ยวเราจะผัด เราจะใส่หัวกะทิไปผัดเครื่องแกงก่อนนะครับอันนี้ก็คือหัวกะทิ เหลือไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องแกงนะครับ ที่เราซื้อมาเมื่อกี้นี้ นะครับแล้วเราก็ใส่ ตะไคร้กับข่าที่ตำไว้เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราจะผัดไปนะครับไอ้ตรงนี้มันจะสำคัญมากนะครับว่า แกงเขียวหวานเนี่ยมันจะออกมาหอมหรือไม่หอมคือมันต้องใช้เวลาผัดเนี่ยนานมาก นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มผัดงี้นะครับเดี๋ยวผมจะจับเวลาแล้วเดี๋ยวใกล้สุกเรามาดูกันอีกที ครับเวลาเราผัดพริกแกงเราต้องคนมันบ่อยๆด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราผัดแล้วเราไม่คน เดี๋ยวมันก็ไหม้แล้วมันก็กระเด็น นะครับ ครับเดี๋ยวเราใส่ หัวกะทิเพิ่มอีกนิดนะฮะ ตอนนี้มันก็เริ่มไม่นี่แหละ ครับมันต้องคอยคนบ่อยๆไม่งั้นมันจะ กระเด็นก็ต้อง ผัดให้มันแห้งเลย นะครับพริกมันถึงจะหอมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผัดเสร็จแล้วมันเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนนี้เรา หายยังตอนนี้เราผัดไปได้ประมาณ8 นาทีแล้วนะฮะตอนนี้เริ่มแห้งแล้วกลิ่นจะหอมมากเลยนะครับกลิ่นนี้เนี่ยจะหอมมากเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราใส่นี่ลงไปนะครับไก่ลงไปผัดเลย ครับที่เอาไก่ลงมาผัดเลยมันก็ดีอย่างอะไอ้กิน พวกพริกพวกอะไรมันก็จะเข้าเนื้อไก่ไปด้วย แล้วก็จะไม่ทำให้เนื้อไก่คาว ครับ ตอนนี้ก็ผัดได้ที่แล้ว ผัดได้ที่แล้วเดี๋ยวเราใส่ หางลงไปนะครับอันนี้คือหาง ครับโอเค พอเราใส่หางไปเดี๋ยวเราตั้งไว้สักพักหนึ่ง อันนี้พอเราใส่หางไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราตั้งไปแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเอากระชายนะครับไปปั่น นะครับแล้วมาเทลงตอนแบบใกล้สุกแล้วมันจะทำให้แกงเขียวหวานหอมกระชายมากนะครับแล้วก็หอมเครื่องแกงด้วยไปเดี๋ยวเราไปปั่นกระชายกัน ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราปรุงรสนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เกลือ ครับเราจะใส่เกลือไปนิดนึง นะครับ เราปรุงรสโดยเราใช้เกลือนะครับ ตรงนี้ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยใครจะชอบเค็ม นะครับชอบหวานชอบอะไรเนี่ยคือเราบอกไม่ได้นะครับถ้าทำไปปรุงไปก็แล้วกันนะครับแล้วก็เราจะใส่น้ำตาล นะครับน้ำตาลเนี่ยเราจะใช้เป็น น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ตรงนี้เราจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว แกงเขียวหวานมันก็ต้องมีหวานนำครับหวานนำนิดๆแต่เราไม่ใส่เยอะน้ำตาลมะพร้าวนี่จะไม่หวานมาก ตอนนี้ กลิ่นของแกงเนี่ยหอมมากเลยนะครับเดี๋ยวเราใส่อันนี้เข้าไปนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราใส่อันนี้ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือกระชายปั่นที่เราปั่นลงไปแล้วนะครับมันจะทำให้แกงเขียวหวานเนี่ยหอมกระชายมากเลย นะครับ ใส่กระชายลงไป นะครับกระชายปั่น เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราปั่นให้มันเดือดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาใส่พวกผัก ต่างๆ นะครับคือแกงเขียวหวานที่เราทำเสร็จเมื่อกี้นี้นะครับแต่ของผมมีไข่เค็มด้วยผมชอบกินกับไข่เค็ม อร่อยมาก ร้อนอยู่ อร่อยจริงครับ อร่อยมาก ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณใคร
อยากกิน